ถ้าใช้คำว่าปิดประเทศเนี่ยมันวุ่นวายไปหมดปิดจังหวัดเนี่ยถ้าปิดจังหวัดคือคนเข้าออกไม่ได้ รถลาเข้าไม่ได้ มันจะเหมือนอู้หันเนี่ยเขาเรียกปิดปิดเมืองเข้าใจไหมเราต้องการอย่างนั้นหรือยังอะตอนนี้ คนเข้าออกไม่ได้ รถเข้าออกไม่ได้เครื่องบินเข้าไม่ได้ ทุกอย่างเข้าไม่ได้แล้วท่านจะอยู่กันไหวไหมตอนนี้ ถ้าสถานการณ์มันยังไม่รุนแรงขนาดนั้นถ้าถึงขนาดนั้นผมก็ต้องปิด ปิดอย่างที่ว่าเนี่ย หากินจะทำยังไงจะอยู่กินกันยังไงมันต้องเตรียมอีกนะ ใช่ไหมเออขอเข้าใจตรงนี้นิดนึง ไม่งั้นมันก็จะไปกันคนละทางสองทางหมดผมไม่คิดว่าวันนี้ความขัดแย้งผมก็เชื่อมันไม่มีนี่นะเพียงแต่ว่ามีคนพูดตรงนี้ตรงนี้ออกมาใช่ไหมในโซเชียลบ้างอะไรบ้าง ผมก็เรียกทุกคนมาคุยแล้วมีปัญหากันหรือเปล่า นะในกระทรวงสาธารณสุขหรือในรัฐบาลหรือในศูนย์ไม่ผมไม่มีใครนะ ไม่ใช่เขาไม่กล้านะเพราะผมเปิดโอกาสทุกคนหาผมได้ทุกคนนั่นแหละคือสิ่งที่ผม ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะที่คนทุกคนเข้าหาผมได้เนี่ยโดยช่องทางนี้ช่องทางโน้น แล้ว